สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่อง TREMOLO กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Storage Hunter Simulator นะครับหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมพูดชื่อเกมผิดเว้ยเออวันนี้ครับทุกคนครับ ผมมีเลเวลอยู่สามสิบหกนะแต่ก่อนจะเริ่มมาเล่นเกมกันนะครับทุกคนผมมีเรื่องที่จะบอกคือผมอัปเดตเวอร์ชันเว้ยแล้วอาวุธแม่ง bug ขึ้นมาเลเวลสามให้ผมเว้ยเออผมก็เลยงงว่าเอ้า ได้ไงพอผมถอยกลับเวอร์ชันมันก็เป็นเหมือนเดิม ผมก็เลยนั่นแหละครับผมก็งงผมไม่ได้เล่นก่อนเลยนะทุกคนผมแค่ขายของให้เนี่ยให้เรามีเงินเองครับเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ สองหมื่นสอง เออคือผมผมไม่ได้ ผมไม่ได้อัปเดตเกมนานเหรอหรือว่ายังไงอันนี้ผมยังไม่ได้เอาไปประเมินนะฮะ โอเคทุกคนไม่เป็นไรถือว่าวันนี้เราทำ mission แล้วกันนะฮะตามคลิปที่แล้วนะ เออเดี๋ยวผมดูนะฮะว่าวันนี้มันมีประมูลตรงไหนบ้าง อุ้ยมีตู้เลเวลห้าแล้วครับเราปลดล็อกตู้เลเวลห้าแล้วไปประมูลกันมันก็คือหนทางการรวยของเรานั่นแหละเออ ตู้เลเวลห้าผมว่านะน่าจะต้องมีของดีถ้ามีของ regen เยอะ วันนี้ครับผมจะปลดล็อกเครื่องสแกนเลเวลห้าเว้ยเออ แต่วันเนี้ยผม lag มากอืม ตั้งแต่ผมอัปเดตมามัน lag ขึ้นอ่ะ ใช่ไหมมัน lag ขึ้นแบบเนี้ย lag ขึ้นมากเลยทุกคน โอเคตู้นี้มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลย ไม่รู้ครับลองประมูลดูก่อน เอาไงฮะเดี๋ยวเราเราดูเชิงกับชั้นเชิงเลเวลห้าผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าพันครับ ใส่เลยแล้วกันนะ ผมว่าไม่ต่ำกว่าพันแน่นอนครับตู้เลเวลห้า หรือว่าต่ำวะ อ๋อเริ่มนิ่งแล้วฮะ เริ่มเฉยกันแล้วครับผมว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณแปดร้อยนะผมว่าตู้เลเวลห้าตู้นี้ไม่มีอะไรเลยครับตู้เลเวลสี่น่าจะดีกว่าอีกอ้าว อุ้ยราคาโคตรดีดผมว่าไม่ต่ำกว่าพันแน่นอนครับ เอายังไงเฮ้ยต่ำว่ะเก้าร้อยสิบห้าครับ เออผมกลัวคลิปมันกระตุกไว้ทุกคนครั้งที่แล้วอะคลิปมันก็กระตุกด้วยเพราะว่าเราถ่ายนานปุ๊บคลิปมันก็จะกระตุกครับอืม เอาเฉยๆดิ ได้อยู่ครับตู้นี้ไม่รู้ว่าจะได้กำไรไหม จึ๊บไว้ตรงนี้แล้วก็แลมันกันครับอันนี้ผมว่านะไอเนี่ยไอกล่องข้างหน้าเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นแบบ regen กีตาร์ amplify คืออะไรหัว amp rare ธรรมดาเลย ก็ได้กำไรแหละ ไม่น่าจะมี regen ครับตู้นี้ มันมีอะไรอีกไหมตู้วันเนี้ย ที่เหลือเป็นเลเวลหนึ่งหมดเลยครับผมยังไม่ได้เริ่มประมูลเลเวลเอ้ยประมูลที่เมืองอื่นเลย ปึ๊บโอ้โห common ของกำกำตู้เก่าๆมีแค่ rare ครับผมว่าตู้นี้น่าจะมีแค่ rare น่าจะมีแค่ rare แหละครับที่นี่ กำไรน้อยว่ะโอ้เซ็งว่ะ ไม่มีรีจง legend เลยเหรอ แห้วนะเนี่ย ประมูลทำไมก่อนนี่ก็ rare unique ไหมมี unique สักอันก็ได้ไปไม่ต้อง legend หรอก วู้อันนี้มีแต่ rare เออ ดูดิทุกคนมันมีแต่ rare เอ้ยมันมีแต่ common กับ rare legend กูอยู่ไหนอ่ะโหล ดูดิเตียงเก่าๆเอามาขายเตียงผุๆพังๆกำไรประมาณพันกว่าบาทครับตู้นี้กากากตู้กากาก เออจะยังไงงี้แล้วกันใส่ใส่ไปเถอะสองรอบก็ได้ครับวันนี้เราประมูลแค่ตู้เดียวแต่ทำไมผมแหลกจังมันหน่วงแบบสามสิบเฟรมเองนะเนี่ยตอนเนี้ยโอเคเดี๋ยวอันนี้เรากลับมาอีกทีแล้วกันนะฮะอ๋อทำไมผมแหลกจังเลย โอเคสองอันนี้เรากลับมาสามอันเรากลับมาฮะเราอยู่ใกล้ๆครับเราจะยังไงก็ได้รถเราก็เร็วเนี่ยแต่เลี้ยวกระจอกอ่ะจ้าจ้าจ้านะทุกคนถ้าคลิปนี้มันค้างหรือว่ามันมีช่วงกระตุกผมก็ขออภัยนะครับ พอดีว่าผมไม่ได้ตั้งใจให้มันจะเป็นแบบนี้เว้ยคือ ซี พี ยู มันไม่ไหวแล้วก็เกมมันแบบกินสเปคมากเลยนะพูดจริงๆนะเกมมันกินสเปคมากเลยนะ อันนี้ผมแบบปรับโลเพิ่มเงานิดเดียวเองนะ ว่าไงอันนี้แนวเนี้ย เฮ้ยเวอร์จัด เออแล้วกูไปได้ด้วยเอาดิกูไปได้ด้วยอ่ะเอาดิโอ้โหเราจะได้กำไรกันวันไหนก่อนเออเจอเจอหรือว่าเราควรไปเริ่มประมูลเมืองอื่นทุกคนเดี๋ยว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 ขอเลเวลห้าสิบก่อนไปทีละเมืองแล้วกันนะ ส่วนอันนี้ก็ เอาไปประเมินแล้วกันครับอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ที่มันเป็นรูปม้ารูปม้าก็คือ ตรง จิวเวลรี่เหรอใช่ไหมที่มันประมูลโอเคสปอร์ตครับนี่คือตัวกำไรเรานะโอเคไปฮะเออทุกคนไหนๆเราก็มาเมืองนี้แล้วผมว่าเราไปประมูลไหม เออมันยังเหลืออะไรให้เราประมูลไหมเดี๋ยวขอประเมินราคาก่อนนะครับ แถวนี้เราก็มีแค่ตู้เลเวลหนึ่งเลเวล หนึ่งเออมันก็มีแค่เลเวลหนึ่งแหละ ถือว่าเราฟาร์มเลเวลเมืองนี้ไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราเอากีตาร์ไปประเมินก่อนครับแล้วก็จะดูว่าวันนี้เราสามารถประมูลที่ตู้ตรงไหนได้บ้างนะครับ อืมเออเจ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 อเออทุกคน ถ้าหลังจากคลิปเนี้ยที่ลงไปแล้วครับก็นานแล้วนะ ถ้า คลิปนี้ลงแล้วก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นคลิปที่ผมรีวิวไมค์ไปแล้วนะก็นั่นแหละคลิปนี้ผมใช้ไมค์นั้นอยู่นะทุกคนก็ อาจจะปรับเสียงปรับอะไรไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะอยู่จุดที่นิ่งที่สุดแล้วก็ที่ผมคิดว่ามันเสียงดีที่สุดนะครับอืม โอเคเดี๋ยวเราดูตู้ประมูลนะฮะถ้าเสียงคีย์บอร์ดเข้าก็ขออภัยนะครับมันเป็นคอนเดนเซอร์มันก็เข้าเป็นปกติอะ ตู้นี้ได้ถึงห้าโมงครับ เริ่มต้นที่ร้อยกว่า ไปดิ อย่างน้อยก็อาจจะได้กำไรหน่อยแหละ เพราะเมืองนี้เราแค่เลเวลสองอยู่เลยครับทุกคนเราไม่ค่อยได้มาประมูลเมืองนี้เลยอะ เราส่วนใหญ่ไปแต่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งเมืองข้างๆกันโอ้ยตู้อยู่ข้างหน้าเลย โอเค มาฮะ ประมูลประมูลเลยครับยังไงตู้นี้ผมก็เอาขายเมืองนี้แหละสองร้อยดีกว่าครับสองร้อยแล้ว ผมยังไงผมก็เอาครับ สามร้อยยี่สิบเอ้าอีเจ๊เอาไงเอ่ย โอเค สามร้อยหกสิบสองครับ โอ้โห ขยะ ขยะ มีแต่โต๊ะ มีแต่โต๊ะ เหรอ เฮ้ย ก็ไม่มีแรอยู่แล้วครับ ตู้เลเวลหนึ่ง เรารีบๆ แล้วก็ไปตู้ต่อไปได้เลย เอ้ย มีแรอันนึง เราขายเมืองนี้ได้เลยฮะ เอาเลเวลแล้วกัน โอเค เอายังเหลืออันนึง common โอเคครับ เอาไปขายกัน เราเอาโต๊ะขึ้นไปก่อน ใจเย็นครับทุกคน ไม่ต้องรีบฮะ เอ้ย มันยังมีตู้อีกไหมวันนี้ เดี๋ยวเราขอ ขอ ขอ ขอวางกัน มีตู้อีกไหมตรงนี้ หมดแล้ว มีที่บ้านเราครับ ตอนหกโมงเย็น แต่ว่ามันเป็นตู้เลเวลหนึ่ง เราไม่ประมูลแล้วกันฮะ ตู้เลเวลหนึ่ง ขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาไปให้หมดครับ เออ ทุกคนถ้าเห็นภาพมันแบบฉีกๆขาดๆหน่อย ผมเปิด frame gen ตัวในเกมนะทุกคน เพื่อแบบ โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย เพื่อที่มันจะได้แบบลื่นๆหน่อย ภาพมันก็ กากๆเลยอะ ถ้าปิด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะ ฮึบ อ่ะ เนี่ย ถ้าปิด ถ้าปิด ถ้าปิดแป๊บนึงนะ ก็ ภาพไม่ขาดแต่ว่าอาจจะแหลกขึ้นหน่อยนะครับ ผมเปิดเป็น performance ด้วยนะ เอฟ เอส เอฟ เอส อาร์ ข้อดีของเกมนี้คือมี เอฟ เอส อาร์ เอฟ เอส อาร์ ให้ช่วย เราประมวล แล้วเราจะไปขายตรงไหนดี เดี๋ยวนะ เอาข้างหน้านี่ไง ตรงมา แล้วก็เลี้ยวซ้าย ซอยหน้าไหม โอเคครับ ตรงนี้ร้านนี้นะ ไปขายเลยครับ ขายเอาเลเวลหน่อยนะ ถือว่าเป็นการฟาร์มเลเวลเลยแล้วกันฮะ สวัสดีครับ ห้ามกดราคา กดราคาโดนกระทืบ โอเค แล้วก็ได้เวลากลับไปที่เมืองของเราแล้วครับ นะ มันแถวนี้มันยังมีตู้ประมูลอะไรอีกอะเฮ้ย ทุกคน นี่คืออะไรอะ ที่ประมูล อันนี้อันที่เราไปประมูลมาเมื่อกี้ครับ ส่วนตรงนี้อันที่เราเคยไปประมูลแล้ว นี่คือบ้านเรา เฮ้ย มันมีที่ประมูลสี่ที่เหรอ แต่ว่ามันไม่มีใน quest ใน ใน ไม่มีในเว็บบอร์ดอันนี้ฮะ เอ้ย เอ้ย ไปเลย ลองดูครับ เฮ้ย อยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ อ่า มันถึงเวลาหมดประมูลยังอ่ะ มันถึงกี่โมงอะตรงเนี้ย อ้าว ไม่มี ไม่มีให้ประมูล หรือว่าวันนี้มันไม่มี เฮ้ย เป็นไปได้วะทุกคน เดี๋ยวเราเรากลับบ้านไปนอนดีกว่า เมืองนี้เรายังจะไม่ปักหลักนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเจอเจอเจอ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนครับ ไปตั้งหลักที่บ้านเราก่อน มันไม่มีในแมปเว้ย คือที่ประมูลอันนั้นมันไม่มีในแมป แถมว่ากูแหลก ดูดิภาพขาดขาด มันไม่มีในแมปเว้ย กูไม่น่าอัปเดตเลย มันไม่มีในแมป เออ มันไม่มีในแมป แต่ว่ามันมีให้เราประมูล แต่ว่าวันนี้มันไม่มีให้เราประมูล หรือว่าพรุ่งนี้อาจจะมี เอ้ยผมอยากลองมาแบบตอนเย็นนะเผื่อแบบให้เราประมูลตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมอยากลองอย่างนั้นอะ เดี๋ยวเราไปตั้งหลักที่ร้านเราก่อนครับ อืม เดี๋ยวตั้งหลักที่ร้านเราก่อนครับ ถ้าคลิปมันกระตุกผมขออภัยด้วยนะ เลือกซื้อได้เลยนะครับ ลูกค้ามีแต่ของดีๆเด้อ ก็ร้านเราก็อัพเต็มหมดแล้ว โอเค เรามีเงินสองหมื่นครับ เดี๋ยวผมว่าผมไปนอนเลย ไปนอน save เลยฮะ ถ้าเกิดว่าเราไปประมูลตู้นั้นแล้ว เราได้ของไม่ดีขึ้นมาล่ะ น่าคิดไหม หรือว่าถ้าเราไปประมูลแล้วได้ของโคตรดีล่ะ โอเค ของที่เราประเมินก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวขอดู quest วันนี้ก่อนครับ มีเลเวลสาม สองตู้ครับ โอเค เดี๋ยวเราประมูลก่อนแล้วกันนะ เราต้องหาเงินด้วยครับ เลเวลห้าอาจจะยังไม่มาเยอะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเลเวลสามสิบ เท่าไหร่นะ สามห้าไหม จำไม่ได้ว่ะ ใช่ สามเจ็ดครับ สามเจ็ด เออ เดี๋ยวเราไปประมูลกัน มาแล้วครับ ของที่เราไปประเมินไว้ก็ติดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ไปอยู่ดีครับ จัดเลยครับพี่ ไม่เสียเวลาครับ ของน้อยฮะ ใส่ตุ้มเลยฮะ มาสิ ผมว่าน่าจะอยู่ที่ห้าร้อยครับตู้นี้ ยังไงครับ มีใครสู้ไหมฮะ โอ้โห หกร้อยแล้วฮะ หกร้อยสิบหกดอลลาร์แล้วฮะ ตอนนี้ฮะ โอ้โห เกือบเจ็ดร้อยแล้วฮะ น่าจะหมดแค่นี้นะครับผมนะ โอเค หกร้อยเก้าสิบหกนะครับ ยังไงสิ เอาขึ้นรถเลย ว่ามันน้อย โอเค เก้าอี้ unique มาดิ ได้กำไรละ ได้กำไรละ rare ไหม rare โอเค กีตาร์โปร่งฮะ โคตรเก่า กีตาร์เหี้ยอะไรเนี่ย วินเทจจัด อันนี้คือ โอ้โห ขยะ อันนี้ต้องไปปลดล็อกครับ ฮึบ โอเค ได้ rare ฮะ ขอสแกนรอบเดียวก่อนนะฮะ ทุกคนเห็นกองข้างหน้าไหม ผมว่ามันต้องมี unique common อันนี้แหละ unique อืม common ผมว่าเรือเนี่ย น่าจะต้อง unique rare ว่ะ อาจจะไม่ใช่ unique กำไรเนี่ยผมว่า unique โอเค อันเนี้ย unique ผมเห็นแล้ว gem นะครับ gem ฮะ โอ้โห พันเก้าแล้วครับ ผมกำไรฮะ เบสเซ็ตตู้นี้ครับ กำไรพันสี่ครับ กำไรพันสี่เลย ได้ gem มันนึงก็นี่ไง ผมบอกแล้ว สายตาผมไม่เคยพลาด ยังไงมันก็ต้องมี unique แต่ว่าผมอยากได้ของ legend เว้ย มันได้เงินเยอะ อืม ผมจะได้ปลดล็อกเครื่องมือผมสักที วันนี้ผมจะปลดล็อกให้ได้เว้ยทุกคน ไม่ว่าจะยังไงผมก็ต้องปลดล็อกให้ได้ เออ ถ้าปลดวันนี้ไม่ได้เหรอครับ ก็ช่างแม่มัน <laughs> เลเวลสามอีกทีตอนบ่ายโมงครับ อ๋อ ที่เหลือเมืองอื่นก็เลเวลหนึ่งหมดเลยฮะ โอเค เราเอากล่องไปปลดล็อกแล้วก็ไปขายของของเรานะฮะ โอเค แล้วเราก็ไปเอา legend ของเรากลับมาด้วยนะ เออ เตลิด ไอ้บ้า โอเค อันนี้ก็ไว้ตรงนี้ฮะ อาจจะแหลกหน่อยนะทุกคน ถ้าคลิปค้างผมพูดย้ำเลยนะ ขออภัยนะฮะ ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ อันนี้ก็ ไม่ต้นคลิปหรอกนานละ ห้าพัน เอ้ย ถ้า อุ้ย เราซื้อได้เลยนะ แต่ไม่ฮะ เราจะไปเอาของ Legendary ของเรากลับมาขายก่อนฮะ เพราะว่าอะไรครับ มันคือกำไร เออ Legendary อันละพันกว่าบาท เอาไม่เอาอ่ะ เออ รออะไรอ่ะเนาะ ถ้ากูรวย เหมือนในเกมในชีวิตจริงนะ กูแบบ โอ้โห กูเศรษฐีโคตรรวย กูเสีย เรียก เรียกผมว่าเสีย เออ อืม อะไร การ์ดจอใหม่ต้องเข้าแล้วไหม อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ เอาตังค์ไหนซื้อ อันดับแรกเคลม ซี พี ยู ให้เสร็จก่อนเดือนหนึ่งแล้วกูยังไม่ได้เลย สี่พันห้าร้อย กูใช้ สองพันหกร้อย อยู่เนี่ย โอ้โห ตัดต่อก็ช้าอะไรก็ช้า พยายามจะอยู่ให้ไว เดี๋ยวเราไปเอาของอันไหนก่อนดี อันนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค มาเอากีตาร์ ใครมาพูดอะไรนะบ้านกูอะ มะม่วง มะม่วง ไม่ได้ซื้อครับ Legendary หกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ แปดร้อยครับ ต่อไปฮะ โอ้กีตาร์โคตรแข็ง ร่วงขนาดนี้ไม่พัง ทุกคนผมก็เล่นมานานแล้ว ผมยังจำ map ไม่ได้เลยว่าว่าตรงไหนมันไปยังไงอะ ผมต้องใช้ this is a จี พี เอส yeah จี พี เอส จี พี เอส นั่นแหละ เออ สวัสดีครับ เหมือนกันสามอันเลยนะพี่นะ ก็อันดับแรกครับ อ่า เป็นแบดฮะ หนึ่งพัน เกือบ หนึ่งพัน ครับ เหมือนกันนะ น่าจะได้ราคาเท่ากันอะ ใช่ครับ ราคาเท่ากันหมด ถ้าได้ perfect อะ ถ้าเราซ่อมแล้วได้ perfect อะ ผมว่านะ อุ้ยมีเป็นพันนะ เออ โอเคครับ ไปลานประมูลตรงนี้ ไปกัน ของหลังรถเหรอพี่ ของหลังรถเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปลองประมูลที่ที่เราไม่เคยไปก่อนละกัน ผมว่าน่าจะมีของดีเว้ย เออเจอเจอเจอเพราะว่าตอนที่เราเอ่อ ปลดล็อกเลเวลอะครับ เออ มันขึ้นนะ มันขึ้นว่ามันมีประมูลแบบนี้อะครับ ใช่ มันแบบแบบเนี้ย เออ แบบเนี้ย แบบเป็นกล่องอะใช่ไหม มีไหมฮะ มีหนึ่งกล่องครับ เริ่มหกร้อยสิบห้า เฮ้ย ใช่ใช่ เหมือนในที่เรา level up แล้วมันขึ้นอย่างนี้เลยครับทุกคน เป็นกล่อง ลองประมูลดูครับ แต่ประมูลแบบไม่เห็นของ class B
Come on.
โอ้ทุกคนเดี๋ยวเราเอา bid สุดท้าย ผมว่า อย่างต่ำน่าจะมีแบบ
Yeah.
พันกว่าบาท พันห้า เดี๋ยวเรารอให้มันนิ่งๆก่อนครับ เราใส่
Come on.
bid เดียวเลย จบเลย class B เดี๋ยวไว้เป็นของ เอาเอาผมเอาผมเอาพันสามอ่ะ น่าจะไม่มีใครสู้แล้วครับ
यहाँ।
เอาอีเจ เดี๋ยวได้มีปัญหากับกู เอาเจ๊ โอ้โหพันเจ็ดนะ ไม่เคยประมูลแพงอะไรขนาดนี้มาก่อนโอ้โหพันแปด นี่ผมอยากลองดูผมจะเอา พันแปด โอเค พันแปดห้าสิบห้าครับ แล common ทุกคนคิดว่าผมจะได้กำไรไหมกล่องมันเยอะไปอะผมเอาไปรวมไว้กล่องเดียวดีกว่า legend สักอันได้ไหม common อีกแล้วกูขาดทุนไหมเนี่ยฮัลโหลกูขาดทุนไหมหมดยัง ความดูได้ไหม น่าจะหมดแล้วครับโยนทิ้งไปอะกล่องมันเยอะเกิน เนี่ย เอตรงนี้เลยนะ หมดแล้วนะ ปาไปฮะ เฮ้ยผมว่าน่าจะมี legend นะเห็นกล่องอะ กล่องเก่าอะ หรือเปล่าวะอันดับแรกครับ common ไอ้เชี่ยกูขาดทุนไหมเนี่ยทุกคนคนดูกูขาดทุนแน่เลยเอากล่องนี้เลย common common อีกแล้ว legend ไหม rare เรายังขาดทุนอยู่แปดร้อย ห้าสิบครับ เรียบร้อยตู้นี้กูขาดทุนชัวร์เรียบร้อยขาดทุนเฮ้ย เหมือนเอาตังค์มาทิ้ง ขาดทุนไปแปดร้อย ไอ้เหี้ย ทุกคนกูขาดทุน เฮ้ย what the fuck what the fuck is shit oh oh my god ขาดทุนไปแปดร้อยโอ้โห น้ำตาไหล อีเจเดี๋ยวมึงโดนกูแม่งให้กูบิดกูก็อยากได้ด้วยไงของใหม่แม่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขายที่บ้านเลยแม่ง เดี๋ยวจำหน้ามึงได้นะอีเจหัวย่อยๆจำได้ มึงจะอินเสิร์ตขึ้นหน้าอีเจเมื่อกี้มา จำไว้จำหน้ามึงไว้อีเจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ จำได้ด้วย อย่าให้รู้นะอยู่ตรงไหนจำหน้า ยิง นี่เราก็รุ่นใหญ่รุ่นโตมีเงินสองหมื่น กูมาประมูลไง เออเป็นไงล่ะ เป็นยังไงล่ะกลับไปประมูลตู้ที่บ้านเลยตู้เลเวลสามเลยที่บ้านดีกว่า เลิฟกว่าสบายใจกว่า ไม่ขาดทุนด้วยยังไงก็ได้กำไรเฮ้ย แม่ง หน่อยว่ะ โอเคไปประมูลฮะ ก่อนที่จะไม่ทันนะฮะ ไม่รู้ว่าปิดสี่โมงหรือเปล่าแต่ว่ามันเพิ่งสามโมงนะบ่ายสามฮะ มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ แม่งเอ้ยน้ำมันรถก็หมด โอ้โหอุ้ย เอ้ย ไฟเนี่ย ผมว่า unique แล้วมันมีสมอเรือข้างล่างด้วยผมเอา ตู้นี้ผมสู้เต็มที่เลย เท่าไหร่ก็เอาผมบิดขึ้นไปเลยครับสองร้อย สู้ไหมล่ะ อุ้ยสู้เหรอ เอาสิ ยังไง พี่เอาผมก็เอาพี่เอาดิกูกดตัว อี ค้างไว้เลยอ่ะเออ ไหวเปล่าไหวผมเปล่าผมเอาอะสู้ครับ auto ครับบิด auto ฮะยังไงก็เอาฮะบิด auto ฮะไม่ auto ฮะ auto นิ้วฮะ พันสามร้อยห้าสิบเจ็ดดอลลาร์ครับผมได้มานะฮะ โอเค วิขาตั้งไมค์กูก็แอด โอเคเคลียร์ขยะผมว่านะในนี้ต้องมี legend ทุกคนคิดเหมือนผมไหมเราไม่พูดทำอะไรเราดูขา ฮะ rare เหรอไม่ใช่ unique เหรอ เอาเชียโดนต้ม นี่แหละเอาโอ้โหนี่ก็ rare มันคืออะไรอะ โล่กัปตันอเมริกา เฮ้ยอันนี้ก็ rare ฮะ เอ๊บ common ลูกบอล perfect เดี๋ยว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  ขึ้นรถก่อน รถไหมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยผมว่าโต๊ะนี่ไงโต๊ะ unique ไงล่ะ สายตาพี่มันไม่พลาดนี่ก็ unique โอ้โห รวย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  อันนี้ rare ฮะโอ้โหตัว common เราไม่ไม่คุยนะฮะ common เราไม่คุยอะไรเลย เจอ common แล้วเงียบ เออ นวมฮะ อันนี้สบู่ขยะ จะอืม อันนี้ต้องไปปลดล็อกอีกแยะ common โอเคเราขนใส่รถกันเลยครับ โอเคไหนเราเอาไปได้เราเอาขึ้นรถไปก่อนนะฮะเราใช้รถให้คุ้มครับ ของเยอะมากนะตู้เนี้ย อันนี้ได้ไหมเอาไว้รอบสองฮะสองรอบได้ครับ วันนี้ชิวๆครับเราได้กำไรจากตู้นี้แต่เราขาดทุนจากตู้นู้นแปดร้อย ถือว่าเอากำไรตู้นี้แล้วกันนะเนาะน้ำมันก็จะหมดแล้วครับขับ เพลินจนลืมเติมน้ำมันเลยฮะเราใส่ของได้โคตรคุ้มครับแต่ถ้ามันเป็นรถที่มันเป็นหลังคาตู้ทึบอะครับผมว่านะ เออ ไม่มีอืมเรามีเงินเท่าไหร่แล้วอะวันตอนเนี้ย ในร้านเรา สวัสดีครับพี่ หนึ่งหมื่นกูซื้อได้เลยนะ ซื้อได้เลยนะ ยังไม่ซื้อแล้วกันนะ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับเดี๋ยวเรากลับมาซื้อตอนกลางค่ำกลางคืนหรือว่ายังไม่ซื้อยังไม่ซื้อดีกว่าเอาไว้ต่อทุนก่อน อืมทุกคนเราต้องต่อทุนเราต้องลงทุนทุกอย่างมันคือการลงทุน เหมือนไอ้ที่เราไปประมูลกล่องกระดาษอะเมื่อกี้ ทุกอย่างคือการลงทุน แต่กูไม่อยากลงทุนกับมึง <laughs> มันตายมันต้นขาดทุนนะไม่ใช่มันขาดทุนนะ รับไม่ได้อ่ะมันขาดทุนนะ น้อยว่ะ เนี่ยพูดตอนยังเครียดอยู่เลยเนี่ยโอ้โหแม่งขาดทุนเฉย ขาดทุนยับแปดร้อย โอ้โหแปดร้อยมึงรู้ไหมกูกินข้าวได้ตั้งกี่มื้อกูใช้ได้เป็นอาทิตย์อะ ต่อไปครับโต๊ะพูครับอันสุดท้ายฮะ ไปไงฮะ อันนี้แล้วกันฮะ เออเจ๊เจ๊เจ๊ เออมาอย่างงี้เด้อ บักมาเด้อ เดี๋ยวโคมไฟทิ้งไว้นะช่างแม่มันนะเดี๋ยวก็ค่อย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 กลับมาค่อยเอามาเอายังเอาอยู่ยังเอาอยู่นะ เออ เฮ้ยโต๊ะกูโต๊ะพูกูโต๊ะพูกูโต๊ะพูกูไปไหนอะ เฮ้ย โต๊ะกู โต๊ะกูไปไหน ตามหาโต๊ะพูฮะ โต๊ะพูกูไปไหน เฮ้ย ไอ้เหี้ย กำไรกูอ้าว อ้าวหาย เฮ้ย น้ำตาคาเบ้า หายหมดเลยฮะ หายฮะ ไม่ปลดล็อกแล้วกันนะ หายไปอย่างนี้แหละ ของดีก็ได้ไปเด้อ น้อยวะ น้อยวะ โอ้โหเท่าไหร่อะเกือบพันเลยไหมจำไม่ได้อ่ะโอ้แพงด้วยนะ โตฟูกู ไม่ไว้อะไรให้กับโตฟู เป็นเวลาหนึ่งพันนาที ครบแล้วแม่งเอ้ยยูนิคด้วยอ่ะ น้อยว่ะเกมกากไอ้เหี้ย กูแม่งเจ้าพ่อทำเกมบั๊กวะเนี่ยตอนผมเล่นคนเดียวแม่ง กูไปประมูล ที่เมืองอื่นเว้ยผมไปประมูลที่เมืองอื่นแล้วทีเนี้ย กูขับรถไต่สะพานแล้วกูออกไม่ได้ทำไงล่ะทีนี้เบิกรถใหม่ก็ไม่ได้ เอาของดันก็ไม่ออกแม่งมีภูเขาไฟฟูจิอยู่ข้างหน้าเลย นี่โต๊ะเอ้ยโต๊ะกลับมาแล้ว โอ้โหได้กำไรแล้วเว้ย โล่กัปตันอเมริกาฮะ เรามีเงินอยู่ในร้านทั้งหมดหนึ่งหมื่นหนึ่งโอเค ทุกคนสำหรับคลิปเนี่ยครับก็จบตัวลงแต่เพียงเท่านี้นะกันนะมันบั๊กเออกูไม่ไหวแล้วแล้วมันก็กระตุกด้วยสำหรับคลิปเนี่ยครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า